สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปทักทาย เอฟ ซี สุภูสุคนนะคะ ก็คืนนี้เรานอนที่ รีสอร์ทโฮมสเตย์ตรงนี้นะคะ กลางเขาใหญ่ ฟังเสียง ฟังเสียงนกพี่น้องโหโคตรแบบเป็นธรรมชาติแบบสุดๆอ่ะ อืม นอนอยู่ที่นี่นะเมื่อคืนนี้ เป็นหยังคือได้มานอนอยู่นี่วะติ อือหือดอกอินทวา ดอกอินทวาทุกคน หอม อ่าบัดใดอ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งอืม เนี่ย บ่ได้สัมผัสโดนแล้วนะดอกอันเนี้ย ไม่ได้สัมผัสนานแล้วเนี่ยดอกอันเนี้ยดอกอินทวาเนี่ยทุกคน สวย ตรงนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์ เป็นอย่างคือจังเป็นแบบซบเซานู่นนี่นั่นใช่ไหมเพราะว่า ตอนเนี้ยเขากำลังพี่น้อง เขากำลังปรับปรุง นะคะปิดปรับปรุง แบบมันเป็นแบบ เอ่อรีสอร์ท เก่ารีสอร์ทเก่าบะนี่ เขาเจ้า ปิดปรับปรุง อืม ก็เลยยังบ่ให้คนเขามาพักโน่นนี่นั่นแต่ อ่า พวกญี่ปุ่นมาได้เพราะอีหยังก็คือญาติมาอยู่นี่มาทำงานอยู่นี่ นะคะมาเหตุงานอยู่นี่หลังนี่หลังนี่คือพวกญี่ปุ่นนอนเมื่อคืนนี่นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเขาเจ้ายังบ่ทันได้ เรียบร้อยยังยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้เรียบร้อยในการอ่า เฮ็ดนะแหม่ ก็หลายหลังหลายหลังอยู่ เฉพาะแบบนี้ก็ ทุกคน บกชมพู่ กำลังเป็นดอกร่วงเต็มเลย ดอกร่วงเต็มเลยอันนี้เป็นทุเรียน เป็นลิ้นจี่เป็นลำไยเป็นมะม่วง อันนี้จะเป็นลาน ปาร์ตี้นะคะตรงนี้จะเป็นลานปาร์ตี้ ลานปาร์ตี้ มีฟงมีไฟมีหลอดฟงหลอดไฟแต่ว่าณตอนนี้ก็คือแบบเพิ่นเพิ่นยังไม่ได้เปิด เพิ่นยังไม่ได้เปิด ตอนนี้คือปิดปรับปรุงนะคะทุกคนคือปิดปรับปรุงอยู่ ก็จะมีตรงลานลานกลางลานลานกลางเต็นท์ให้ ลาน ลานกลางเต็นท์ให้ให้อ่าทุกทุกหลังนะคะทุกหลังเลย ด้านหลังก็จะมีดอกมงดอกไม้เขาจะออกไปแก้ อยู่กลางอยู่กลางเขาใหญ่พี่น้อง อู้ดอกพัก ผักติ้ว ดอกผักติ้ว อืม พี่น้องดอกผักติ้ว ยอมมายอม ยอมผักติ้วออกดอกอากลากดิยอม โอ้ กำลังตูมผักติ้วกำลังตูมทุกคนดอกผักติ้วได้นี่กินได้ เอาไปซุปหรือ ต้มใส่ปลาคอโคตรแซ่บเลยนะนี่นะเนี่ย เอ้ยยอมมันบ่เห็น แสดงว่ามันยังบ่เห็นนี่ โอ้พี่น้อง ดอกผักติ้ว ก็มีลานกางเต็นท์ให้พี่น้องทุกทุกหลังทุกหลังเลยแต่ว่า คือตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่เนาะ เดี๋ยวบนเอาของขึ้นไปก่อน ย่างขึ้นไปพูนไปลงครัว โรงอาหารโรงครัว เป็นหลังเป็นหลังทุกคน อันนี้ก็จะเป็น น้ำพุนั่นเป็นลานปาร์ตี้ เพิ่นเฮ็ดไว้เปิดน้ำพุ ดอกไม้ไหมพี่น้อง ไปกินอาหารกัน กินอาหารเช้าก่อนตะวันกำลังจะขึ้น เอาของไปใส่รถก่อนทุกคน เราก็จะเดินทางต่อนะวันนี้ เดินทางต่อวันนี้ หลง หลงไม่ต้องตื่นกัน
ม่วงเขียวใหญ่มันลูกใหญ่ลูกละโล
สังขยาไหมนี่ เดี๋ยวของไปใส่รถก่อน
ไม่กินกาแฟกัน
เฮ้ย ผักติ้วออกดอกอากลากอยู่
แม่นแล้ว
ผักติ้วไปเก็บเอาไป
บ่ เอาใจกินแล้ว
เขายังไม่ได้กิน
เขากินแล้ว
อยากได้อยู่นะผักติ้วอ่ะโอ้ยไปแกงใส่ปลา เอาไปซุปกับแซ่บเนาะ
ผักติ๋ว
อืม
ติ๋วบ้านเฮา
นั่นน่ะเป็นดอกขาวออกลากอยู่นั่นน่ะอยู่หลังอันรีสอร์ทหลังนั่นน่ะ ไม่เห็นของแปลกๆก็อยาก ก็อยากกินแล้วแหละ เนี่ยเพิ่นกำลังปรับปรุงไงทุกคน กำลังเฮ็ดกำลังสร้างขึ้น เอากระติกหน้ามาแล้วไป เพิ่นเฮ็ดหลังนี้อยู่ อยู่กลางหุบเขาเลยได้นี่ทุกคน อันนี้เป็นสวนบักม่วง สวนบักม่วงสวนอันนั้นเขา นี่เป็นต้นลิ้นจี่ต้นลิ้นจี่พี่น้อง ลิ้นจี่ ไปกินกาแฟก่อนก่อนที่จะเดินทาง เอาถุงไปเก็บมาพักติ๋วกันนะ ลงลง เดี๋ยวไปกินกาแฟกัน กินกาแฟกันทุกคน เบิ่ง
มาทายขอเด้อ
ทุกคน ใช่แหละก็เห็นแล้วไหม เนี่ยผักติ้วเห็นมั้นี่ จิ้มกับน้ำพริกกับอะไรก็ได้นะอร่อย
ข่อยซื้อมือ ข่อยซื้อมื้อนั้นข่อยกิน
ติดน้ำบ่ได้เอาลงมาหรอก
ตาย
วัดน้ำหลายผมบ่ได้เอามา
ปลาดุก
บ่ได้เรียนข้าวเหนียวไว้นี่
ปลาสว่าง
เพราะว่าแค่ข้าวเหนียวไว้
ไปกินแล้วก็เห็นเลยนะเดี๋ยว
อืม แล้วเสาร์ก็เห็นไหมปัดออกมาถ่ายคลิปยังเคยหูยังไปเห็นว่ามีผักติ๋ว
นี่ก็ยังว่าผักติ้วอยู่หลังบ้านสองต้นสองต้น
เราบ่อ้วนเลยเนาะคันแม่นเราอ้วนเราสิไปยากมายากเลย
โอ้ยไปบ่ได้หรอกอ้วน
เดินไปยาก
ไปชั่งน้ำหนักกับทอเขา
อืม
ห้าสิบ
จักปีจักปีก็ซ้ำเก่าอยู่
ห้าสิบสามห้าสิบสอง
หุ่นคือหุ่นคือลุงลุงที่สูงเนาะ
ศูนย์เจ็ดสิบสอง
ลุงสูงแล้วสูงก็ซื้อเด้เราบ่ได้อ้วนเด้
อย่างนี้หน้าหนึ่งเขาฝันเกี่ยวให้ข่อยโทรไปถามมาถึงจำเลย
อีหยังเจ็ดสิบสองน้ำหนักคืออายุ
ศูนย์ศูนย์
อายุแล้วบ่ เราได้เจ็ดสิบสองแล้วเหรอ
เอาคนเรา
แม่นติ
แล้วก็มึงหนึ่งหกสิบเจ็ด
เกิด
อันนี้ศิลาเท่าใดนะ
เฮ้ยเจ็ดสิบเก้า
ว้าเจ้าสิแปดสิบแล้วเจ้าเซาเฮ็ดงานแล้วแปดสิบอ่ะ
อ่ามึงหกสิบ เจ็ดสิบ
กูก็เต้าแล้วแต่ว่าย้ายห่างหรือว่าจะเต้า
ยายมา
เอาไปอยู่อะไรเนาะ
ตามเฮ็ดอยู่ผู้เดียวกู
เจ้าก็ก็แก่
เห็นว่าเรามัดหัวขึ้นว่ามันเขมรสิไป
ตัวไว้กู
สงครามบ่โลด
กูเฮ็ดเป็นมือตัว